อันนี้เป็นสับปะรดไต้หวันนะคะ ลูกยาวมากเลยอ่ะ ก็นี่นะคะ ลูกใหญ่มากแต่ราคาแพงมากเหมือนกัน ก็ราคา2เท่าของสับปะรดฟิลิปปินส์นะคะ เดี๋ยวนี้เรามาลองชิมกันว่าสับปะรดไต้หวันเนี่ย จะหวานอร่อยไหมนะคะ อันนี้ราคาลูกละ600กว่าเยนอะประมาณ6 38ประมาณ180บาทเนาะนี่ค่ะ ปกติถ้าเป็นของฟิลิปปินส์ก็300กว่าเยนเนาะ200กว่า300กว่าบางทีก็เจอแบบ199เยนก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราลองชิมกันดูค่ะเดี๋ยวอันนี้จะเอาไว้เพาะเอาไว้ปลูกด้วยนะคะ เผื่อทัน เผื่อได้กิน ตรงต้นมันเนี่ย ตรงหัวมันเนาะ โอ้แต่ว่ารูปร่างก็จะผอมกว่านะ ผอมยาวนะคะโอเคเดี๋ยวปอกแป๊บนึงเอาตาออกก่อนแกนก็กรอบดีนะ เอาละค่ะเพื่อนก็มาถึงเวลาของการชิมแล้วนะคะ จริงๆแล้วก็ชิมไปบ้างแล้วล่ะ <laughs> ก็เปรี้ยวอยู่นะ ไม่หวานค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวจืดๆนะ ก็ไม่รู้ว่า แต่เขาก็เหลืองนะข้างนอก ถามว่าโอเคไหมก็ไม่ได้ต่างจากฟิลิปปินส์นะคะ ฟิลิปปินส์บางลูกก็อร่อยนะบางลูกก็หวาน ถามว่าโอเคไหมก็ธรรมดานะ เปรี้ยว หวานนิดๆนะ แต่ราคาแพงกว่า2เท่านะ โอเคก็มารีวิวนะคะ ถ้าอยากลองกินดูก็ซื้อมากินดูนะคะเผื่อบางลูกอาจจะอร่อยก็ได้เนาะ แต่นี่ก็อร่อยแต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบกับราคาแล้วมันก็ไม่ต่างกับของฟิลิปปินส์นะเนาะ โอเคเดี๋ยวลองให้ลุงชิมดูนะ ชิมดู
美味しいよ。
ลุงบอกไม่เปรี้ยวนะคะ
うん。
โต๊ะ
うん。うん。
ลุงบอกไม่เปรี้ยว มันเราว่ามันออกจืดๆอ่ะ มันก็ไม่เปรี้ยวมากแต่ว่าเราชอบออกหวานๆไง
うん。美味しい。